หลังจากนี้แรงงานต่างชาติก็จะอยู่ต่อได้อีกสองปีเลยนะครับแล้วก็แรงงานที่อยู่ที่ลาวหรือเมียนมาหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อยากจะกลับมาทำงานที่เมืองไทยได้ไหมเนี่ยต้องฟังเลยนะครับแล้วก็มีคนถามมาว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหม ไม่ต้องหลบไม่ต้องหนีแล้วนะครับอยู่ต่อได้เลยครับมาลงทะเบียนเท่านั้นเอง สบายดี สวัสดีครับ วันนี้เราได้รับข่าวดีมานะครับกับแรงงานต่างชาตินะครับ ที่ตอนนี้กำลังทำงานอยู่มีนายจ้างหรือไม่มีนายจ้างหรือหลบหนีการเข้าเมืองหรือทำผิดกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ สามารถมาขึ้นทะเบียนแล้วอยู่ต่อได้อีกสองปีเลยนะครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับด้วยสถานการณ์แบบนี้ที่โควิด สิบเก้า เนี่ยได้แพร่ระบาดอยู่ในเมืองไทยนะครับก็เกิดจากการที่มีคนลักลอบเข้ามาในประเทศ แล้วก็เลยทำให้มีผู้ติดเชื้อเนี่ยกระจายอยู่ตามต่างจังหวัดเยอะแยะมากมายเลยซึ่ง เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยรอบประเทศของเมืองไทยเนี่ยก็จะมีผู้ที่ติดเชื้อค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นเออทางเมียนมาเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็มาได้ทราบข่าวของมาเลเซียซึ่งทางด้านใต้ของไทยเนี่ยก็จะมีผู้ติดเชื้อค่อนข้างเยอะเลยประมาณวันละ สี่พัน คน แล้วก็มีทางด้านลาวกัมพูชาเหมือนกันแต่โชคดีตรงที่ลาวและกัมพูชาเนี่ยยังไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศก็เลยไม่มีเป็นข่าวมากนักแต่จะเป็นข่าวก็คือว่าตอนนี้ผู้ติดเชื้อที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยจะลักลอบกลับบ้านนี่สินั่นแหละฮะจะเป็นปัญหาของทางด้านลาวแล้วก็ กัมพูชานะครับว่าจะมีผู้ติดเชื้อจากเมืองไทยเนี่ยเข้าไปหรือเปล่าอันนี้คงจะต้องรับผิดชอบกันนะครับเพราะว่า เราก็คงไม่อยากจะให้พื้นที่ รอบๆข้างหรือตัวเราเองเนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะฮะเอาตัวอย่างของเมืองไทยเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับเพราะว่าการลักลอบเข้ามาโดยการทำผิดกฎหมายเนี่ย มันทำให้เกิดเสียหายเป็นแสนแสนล้านเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับก็คือว่าจากเมื่อวานเนี่ยท่านนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินเนี่ยเป็นโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับออกมาแถลงข่าวนะครับว่า ได้ผ่านอนุมัติเรียบร้อยแล้วครับให้สามสัญชาติแรงงานต่างด้าวนะครับ ผมขอในคลิปนี้ผมอาจจะพูดเป็นลักษณะของแรงงานต่างชาติหรือต่างด้าวแล้วกันแต่ว่าจริงๆในข้อกฎหมายเนี่ยเดี๋ยว เราทุกคนที่จะไปติดต่อเรื่องแรงงานเนี่ยเดี๋ยวจะติดต่อผิดพลาดนะครับเพราะว่าเป็นภาษากฎหมายไปแล้วเนาะมันคือเป็นแรงงานต่างด้าวนะฮะแต่ว่าผมอาจจะพูดเป็นลักษณะของแรงงานต่างชาติแล้วกันเพื่อทำความเข้าใจกันก่อนแล้วกันนะครับก็คือสามสัญชาติของแรงงานต่างชาติเนี่ยก็จะมีเมียนมากัมพูชาและก็ลาวนะครับที่อยู่ในประเทศเนี่ยแบบถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมายก็ดี คนที่อยู่ถูกกฎหมายถึงสองล้านห้าแสนคนเลยครับแล้วก็มีอีกห้าแสนคนที่ผิดกฎหมายผิดกฎหมายหมายความว่า เข้ามาโดยไม่ได้ผ่านตม.ไม่ได้ผ่านด่าน สากล ลงทะเบียนหรือหมดอายุไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็อยู่ต่อเป็นเรื่อยมาหรือมีลูกที่อายุไม่เกินสิบแปดปีนะฮะถือว่าเป็นผู้ที่ไม่มีใบเหมือนกันหลังจากนี้ครับก็คือว่าทางการอนุญาตผ่อนผันให้อยู่ต่อได้อีกสองปีนะครับคุณไม่ต้องดำเนินเรื่องคุณไม่ต้องกลับประเทศเพื่อไปต่อใบ อะไรก็แล้วแต่คนที่ทำผิดกฎหมายก็ไม่ต้องกลัวครับว่าฉันจะยังไงฉันจะโดนปรับฉันจะผิดกฎหมายไหม เข้าไปเพียงแค่ลงทะเบียนออนไลน์เท่านั้นเองครับณตอนนี้
ใน ห้าแสน คนเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งมีนายจ้างและไม่มีนายจ้าง ในกรณีของสองล้านห้าเนี่ยชื่อว่ามีนายจ้างอยู่ แล้วเขาก็ดูแลกันอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยระบบของการทำงานจ้างงานจะดูแลการเจ็บไข้ได้ป่วยของเขาได้ดี แต่ ห้าแสนรายที่ไม่มี นายจ้างและมีนายจ้าง อาจจะไม่เข้าถึงกระบวนการของการดูแลที่ดีเพียงพอ เพราะฉะนั้น เป็นมติคณะรัฐมนตรีที่ออกมาว่า เราจะขอเวฟเขาขอผ่อนผันให้เขานะครับยังไงเขาอยู่ในประเทศไทยเราแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะครับขอให้เขาไปขึ้นทะเบียนนะครับ ทางออนไลน์เราใช้ออนไลน์จะได้ไม่ต้องมาแออัดกันนะครับ ตั้งแต่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
รัฐจะผ่อนผันให้กับแรงงานต่างชาติสามสัญชาตินี้นะครับก็คือให้อยู่ในประเทศเนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมตั้งแต่สิ้นปีเนี่ยนับนับไปเลยนะครับขอให้นายจ้างเข้ามาลงทะเบียนในระบบออนไลน์ของกระทรวงแรงงานเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะเขียนลงไปนะครับว่ากระทรวงแรงงานอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็หลังจากนี้นะแรงงานของทางด้านลาวกัมพูชาหรือเมียนมาเนี่ยอยากจะเข้ามาทำงานที่ไทยได้ไหมเนี่ยอันนี้ก็มีคำตอบเหมือนกันนะครับนายจ้างนะครับไปลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมนะครับถึง สิบสาม กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยให้ไปลงทะเบียนออนไลน์ครับเพื่ออนุญาตให้ผู้ต่อและทำงานเนี่ยให้อยู่ในประเทศไทยโดยที่ไม่ต้องหนีและไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปไหนครับคุณหมอทวีสินบอกออกมาว่าไม่ได้อยากให้เข้าไปลงทะเบียนที่กระทรวงแรงงานหรือกรมแรงงานนะครับเพราะนั่นก็คือว่าเราไม่ได้อยากให้เกิดการแพร่เชื้อหรือการเดินทางเกิดขึ้น คุณเพียงแค่เข้าไปลงทะเบียนออนไลน์เอาไว้คุณก็จะได้รับการผ่อนผันแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงทะเบียนออนไลน์ภายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์แล้วเนี่ย อันนี้คุณหมอก็ได้บอกเหมือนกันครับว่ามาตรการจะเปลี่ยนไปและจะเปลี่ยนไปเป็นยังไงเนี่ยเราก็จะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะการลงทะเบียนออนไลน์วันแรกนะครับก็เกิดคึกคักมากเลยครับก็เพราะว่าแรงงานต่างชาติลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมเนี่ยมีผู้ลงทะเบียนมาเยอะมากๆนะครับการลงทะเบียนวันแรกเนี่ยมียอดถึง เก้าพัน คนด้วยกันมีนายจ้างมาประสงค์ที่จะต่อแรงงานเนี่ยอยู่ที่ แปดพัน กว่าคนแล้วก็ไม่มีนายจ้างเลยเนี่ยอยู่ที่พันคนผู้ไม่มีนายจ้างเนี่ยถึงขนาดที่ เอ่อไม่มีใบอะไรเลยนะครับไม่มีนายจ้างด้วยไม่มีใบอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้มีเอกสารอะไรเลยแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเป็นแรงงานผิดกฎหมายทั้งหมดเนี่ยถึงพันคน เพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เป็นมาตรการที่ดีมากเลยที่จะทำยังไงให้เรารู้ว่าแต่ละคนอยู่ที่ไหนและลงทะเบียนแล้วเราจะได้ตรวจตราแล้วเราจะได้รู้ว่าแต่ละคนน่ะมีหลักแหล่งยังไงเพราะว่าเวลามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเราไม่สามารถตรวจสอบได้เลยเราก็จะเห็นอุบัติเหตุอยู่เป็นประจำนะครับอุบัติเหตุจากการก่อสร้างอุบัติเหตุจากการอยู่อาศัย จากเสียชีวิตจากป่วยจากผู้ป่วยหรือจากอุบัติเหตุจากรถชนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยมาไม่ได้แบบถูกกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยจะตรวจสอบไม่ได้เลยว่าเขาเป็นใคร นะฮะแล้วก็มาเสียชีวิตที่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ มันเกิดการสูญเสียครับแล้วก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็มีคนตั้งคำถามบอกว่าแล้วแรงงานที่กลับไปบ้านแล้วล่ะที่อยู่ที่ลาวอยากจะกลับมาทำงานที่เมืองไทยได้ไหม อันนี้บอกไว้เลยว่ายากมากแล้วครับก็เพราะว่าในหนึ่งในมาตรการที่คุณหมอทวีสินบอกออกมาว่าเขาจะเอาแรงงานที่มีอยู่ณตอนนี้ มาต่อสัญญาลงทะเบียนเพื่อให้อยู่ได้ต่ออีกสองปีคนที่หลบหนีเข้ามาหรือคนที่ไม่ได้ต่อทะเบียนเนี่ยก็ทำอย่างถูกต้องและก็ต้องหานายจ้างให้ได้ภายในกันยายนหมายความว่าระหว่างทางเนี่ยเขาก็จะให้แรงงานผู้ที่ไม่มีงานทำเนี่ยหานายจ้างและซึ่งณตอนนี้เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยก็เข้าสู่โควิดรอบสองแล้วก็ทำให้ร้านค้าบางร้านปิดตัวลงคนตกงานว่างงานเพราะฉะนั้นเนี่ย การงานก็จะหางานยากขึ้นผมกำลังจะบอกว่าคนลาวที่อยากจะเข้ามาที่เมืองไทยเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเพราะว่าจะไม่มีนายจ้างที่จะจ้างเพิ่มขึ้นคุณหมอทวีสินบอกออกมาว่า เป็นไปได้ก็งดรับแรงงานต่างชาติเข้ามาเมืองไทย จะบอกว่าคุณจะเข้ามาได้พิเศษมากๆเลยจริงๆก็คือคุณต้องมีนายจ้างที่ต้องการตัวคุณจริงๆแล้วทำเรื่องให้คุณ แล้วถึงจะเดินทางเข้ามาที่เมืองไทยได้แต่ถ้าเกิดใครที่มีใบแรงงานใบ เอ็ม โอ ยู ใบอะไรก็แล้วแต่โดยที่ยังไม่มีนายจ้าง ยังไม่รู้ว่าจะเข้าไปแล้วทำงานที่ไหนเนี่ยหมดสิทธิ์เลยครับเพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะปิดแล้วก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้แรงงานต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำงานที่เมืองไทยได้นะตอนนี้ผมเข้าใจได้ว่าตอนนี้เขาต้องทำการสังคายนาจัดระเบียบระบบ ในเมืองไทยให้ได้ซะก่อนไม่แม้กระทั่งคนตกงานแม้กระทั่งแรงงานที่หนีเข้ามาแม้แต่แรงงานที่กำลังหมดอายุลงไป นะฮะพวกนี้ก็คงจะต้องทำให้มันกฎแล้วก็ถูกระเบียบเพื่อให้รู้ว่าจำนวนขาดจำนวนเกินเนี่ยมีมากเท่าไหร่ ถ้าเกิดจำนวนขาดผมก็เชื่อว่าเขาจะเปิดแล้วก็เปิดรับแต่ถ้าเกิดว่าเกินเนี่ยผมก็คิดว่าเขาคงปิดไว้ก่อนนะฮะแล้วก็มีคนถามมาว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมนะครับกับการลงทะเบียนนี้นั่นก็คือมันจะเป็นสองประเด็นครับประเด็นแรกก็คือประเด็นของคนที่มีนายจ้าง นายจ้างจะเป็นคนลงทะเบียนให้นะฮะกับ แรงงานต่างชาติที่ยังไม่มีใบ ถูกต้องนะฮะต้องเข้าไปลงทะเบียนเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายก็คือ กระทรวงแรงงานจะเก็บค่าใบอนุญาตทำงานเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ที่ทำงานได้สองปีอันนี้คือระเบียบปกติอยู่แล้วนะครับซึ่งไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม เพียงแต่มันดีตรงที่คุณไม่ต้องเดินทางกลับไปนอกประเทศแล้วกลับมาใหม่หรือต้องทำวิธีการยังไงให้มันยุ่งยากหรือผ่านคนกลางโดยการที่จะเป็นนายหน้าเพื่อที่จะดูแลให้นะฮะ แล้วก็มีค่าประกันสุขภาพปีละ สามพันสองร้อย บาทนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณเกิดเกิดอุบัติเหตุหรือคุณเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยประกันสุขภาพเนี่ยก็จะคุ้มครองคุณที่คุณที่อยู่ในเมืองไทยไว้สำหรับรักษาพยาบาลนะฮะนั่นคือปีละ สามพันสองร้อย บาทนั่นก็เป็นลักษณะของมาตรการที่เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณมีนายจ้างขึ้นมาปั๊บคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องเสีย สามพันสองร้อย บาทครับมันก็คือเข้าระบบประกันสังคมไปและระบบประกันสังคมก็คือหักทุกเดือนทุกเดือนไปและสิ้นปีก็สามารถที่จะเบิกคืนได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ในการผ่อนผันครั้งนี้ก็ได้มีการยกเว้น ค่าเสียตมด้วยครับนั่นก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทสองปีนั่นคือไม่ต้องเสียหมายความว่าเราทำออนไลน์แล้วก็เป็นทางเร่งด่วนแล้วก็เร่งรัดกันไปนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการรายละเอียดมากขึ้นนะครับผมอยากจะให้มองข้างใต้คลิปแล้วกันว่าติดต่อที่ไหนมันก็คือเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ ต่อทะเบียนออนไลน์ที่ e work permit dot d o e dot go dot t h ซึ่งผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะครับ ก็ดำเนินการได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะสอบถามรายละเอียดเนี่ยก็เข้าไปที่ ไลน์ at service work permit นะครับเข้าไปใน ไลน์ at work permit แล้วก็สอบถามได้เลยนะฮะ หรือว่า จะยังไม่เข้าใจแล้วโทรไปถามได้เลยนะครับก็จะมีสายด่วนคือหนึ่งห้าศูนย์หกแล้วกดสอง ก็จะมีคนผู้รับสายนะครับมีหลายภาษาเลยครับตั้งแต่กัมพูชาเมียนมาและภาษาอังกฤษลาวเองเนี่ยก็สื่อสารกับไทยได้แบบตรงๆโดยที่เข้าใจกันดีอยู่แล้วนะฮะก็ติดต่อได้ตลอดเวลาที่หนึ่งห้าศูนย์หก กดสองนะฮะ ก็คง อยากจะบอกพวกเราทุกคนนะครับว่าเหตุการณ์มันไม่ปกติ แล้วมันก็จะมีมาตรการอะไรซึ่งเปลี่ยนแปลงผ่อนผันหรือตึงเข้มขึ้นมาเนี่ยมันอยู่กันวันต่อวันอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยครับ ถ้ามันเหตุการณ์มันดีขึ้นทุกอย่างมันจะผ่อนผัน แล้วมันก็จะเข้ามาระบบแบบปกติมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่มันตึงเครียดเมื่อไหร่มันเป็นสิ่งที่ไม่น่ายอมรับได้เนี่ยก็คงจะต้องเข้มข้นแล้วก็เอาขึ้นมาให้มันถูกต้องถูกระเบียบแต่ถ้าเกิดคุณอยู่แบบไม่ถูกต้องไม่ถูกระเบียบเนี่ยขอร้องเลยครับ กลับมาให้ถูกต้องถูกระเบียบหรือคุณจะกลับไปบ้านคุณนะครับไปที่ลาวกัมพูชาหรือเมียนมาเนี่ยก็กลับไปให้ถูกต้องถูกระเบียบเพื่อที่ว่าประเทศของคุณเองเนี่ยจะได้อยู่รอดและปลอดภัยไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นประเทศไทยที่คนเข้ามาอย่างผิดระเบียบ จะเป็นใครนำพามาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่เวลามันผิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเสียหายเป็นวงกว้าง แล้วหนักมากๆเลยครับ คราวหน้าถ้าเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง Thai Lao Together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับก็ช่วยๆกันนะครับทำให้ถูกต้องแล้วเราจะกลับมาเดินทางกันได้เหมือนเดิมเนาะ